ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะคะและสวัสดีพี่หน่อยพรเพ็ญคงขจรเกียรติผู้อำนวยการมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมนะคะเรายังติดตามกรณีมีข่าวว่ามีการส่งกลับชาวอุยกูร์ไปประเทศจีนซึ่งล่าสุดมีแนวโน้มความเป็นไปได้สูงนะคะเพราะเราพบเครื่องบิน จากประเทศจีนนะคะบินจากมณฑลซินเจียงอุยกูร์มาในช่วงเวลาที่รถ นะคะซึ่งเป็นรถต้องสงสัยออกจากตม.สวนพลูในช่วงตีสองเป็นรถติดเทปกาวดำอย่างที่เห็นในภาพซึ่งเรื่องนี้เองนะคะทางภาคประชาสังคมก็ทราบว่าจะมีการเตรียมยื่นต่อศาลอาญาในประเด็นนี้ยังไงบ้างคะพี่หน่อยคะ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่เราให้ความสนใจมาโดยตลอดนะคะก็เรื่องของการกดปราบข้ามชาตินะคะไม่ใช่แต่เพียงชาวอุยกูร์เท่านั้นดังนั้นเนื้อหาและประเด็นด้านกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนและกฎหมายมนุษยธรรมเนี่ยเรามีความเข้าใจว่าหน่วยงานราชการเนี่ยยังไม่ให้ความเคารพอะค่ะแล้วเราก็ทราบว่าสื่อมวลชนได้ติดตามสสได้พูดถึงหน่วยงานราชการทั้งหมดก็ปิดลับแล้วก็มีการดำเนินการเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งทำให้เราในฐานะทนายความด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเห็นว่ายังอาจจะมีอีกกลไกหนึ่งซึ่งสามารถที่จะไต่สวนฉุกเฉินนะคะโดยเรียกให้ผู้บังคับบัญชาเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาชี้แจงรายละเอียดซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นความคาดการณ์ของสื่อมวลชนและสาธารณชนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของชาวอุยกูร์ซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยอะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้จะไปยื่นนะคะตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายตามมาตรา 26 อะค่ะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทางสาธารณะอย่างเช่นมูลนิธิทนายความหรือบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้เสียหายสามารถที่จะไปยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนโดยพลันหรือเราอาจจะเรียกว่าไต่สวนฉุกเฉินนะคะเพื่อให้ผู้มีอำนาจหน้าที่เนี่ย ถูกศาลเรียก มาเปิดเผยข้อเท็จจริงเพราะมันเข้าข่ายการอุ้มหายนะคะเพราะว่าเราไม่ทราบชื่อไม่ทราบบุคคลไม่ทราบจำนวนและจากสถานที่ราชการแห่งหนึ่งเดินทางไปที่ไหน และการไม่เปิดเผยสถานที่ควบคุมตัวไม่เปิดเผยรายชื่อของผู้ถูก กระทำการอุ้มหรือการบังคับ ไปในที่ลับเนี่ยเราเข้าข่ายว่าเป็นการละเมิดมาตรา 7 ของพรบนี้แล้วแม้ว่าต่อมาเราจะพบภายหลังว่าเขา ไปอยู่ที่เมืองจีนก็ยังหมายถึงการละเมิดมาตรา 13 ด้วยก็คือการผลักดันส่งกลับแล้วถ้าเราต่อมาเราค้นหาความจริงจากวิถีการต่างๆขององค์กรในประเทศและองค์กรระหว่างประเทศเราพบว่าเขาอาจจะถูกปฏิบัติไร้มนุษยธรรมระหว่างการขนย้ายตอนกลางคืนหรือแม้กระทั่งถูกส่งกลับไปแล้วถูกทรมานและมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการละเมิดสิทธิในชีวิตด้วยประการใดก็ถือว่าเป็นการละเมิดมาตรา 5 ด้วยทั้งนั้น ความรับผิดชอบตรงนี้ของผู้บังคับบัญชาและผู้ปฏิบัติเราถือว่าเขากำลังละเมิดกฎหมายพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานฉบับนี้อยู่แต่อำนาจหน้าที่ของภาคประชาสังคมอะค่ะไม่มีที่จะไปเอาเขามาลงโทษเอาเขายุติการกระทำของเขาดังนั้นเราก็คงจะต้องใช้กลไกตุลาการซึ่งหวังว่าจะได้รับความร่วมมือในการเปิดเผยข้อเท็จจริงซึ่งเป็นเรื่อง สิทธิในชีวิตของทุกคนนะคะรวมทั้งผู้ลี้ภัยและพวกเราทุกคนด้วยว่าอาจจะถูกดำเนินการแบบนี้โดยนอกกฎหมายซึ่งเรารับไม่ได้และต้องการที่จะดำเนินการทางกฎหมายค่ะ
จะมีการทางทนายจะไปยื่น กันเวลาไหนยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าตอนนี้กำลังร่างแล้วก็เตรียมความพร้อมก็นัดหมายกันว่าบ่ายโมงค่ะที่ศาลอาญารัชดาค่ะก็หวังว่าจะมีสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ให้ความสนใจแล้วก็เราอยากจะให้กลไกตุลาการเนี่ยยังเป็นที่พึ่งสุดท้ายของพวกเราอยู่ในฐานะคนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็สสก็ทำหน้าที่ของเขาในสภาอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะทำงานร่วมกันนะคะให้กลไกทุกอย่างเนี่ยปกป้องคุ้มครองสิทธิในชีวิตของเราและก็ผู้ลี้ภัยซึ่งตอนนี้เป็นประเด็นระหว่างประเทศนะคะถ้า
ค่ะ อืม อืม
ละเมิดกฎหมายนี้ก็คือละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยละเมิดจารีตประเพณีระหว่างประเทศด้วยนะคะกรณีต่างๆเหล่านี้จะต้องมีผู้รับผิดชอบที่เป็นผู้บังคับบัญชาซึ่งตอนนี้เรา
อืม อืม
พูดคุยกันถึงนายกรัฐมนตรีที่ดูแลกำกับ
อืมอืม
ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ค่ะซึ่งตามกฎหมายนี้ใครจะมีความผิดบ้างคะถ้าเกิดกรณีเช่นนี้
ก็ต้องลำดับตามขั้นตอนไปนะคะอัยการมีหน้าที่สืบสวนสอบสวน DSI ก็ได้ตำรวจก็ได้และฝ่ายปกครองก็ได้แต่ตอนนี้ดูสภาพการแล้วอะค่ะว่าหน่วยงานราชการจะตกอยู่ภายใต้อำนาจนอกกฎหมายและอำนาจที่เขาปฏิเสธไม่ได้แต่อย่างไรที่สุดผู้มีอำนาจสูงสุดตอนนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะอาจจะหมายรวมถึง ผู้บังคับการต่างๆที่ให้ความร่วมมือรถเนี่ยรถของใคร สำนักงานตม.ตอนนี้ใครเป็นผู้บังคับบัญชา สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถ้ามีหน่วยงานราชการอื่นๆหรือนักการเมืองอื่นๆให้ความ ช่วยเหลือ ประสานงานหรือแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศเหล่านี้เป็นความผิดตามมาตรา157ทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีเองของชาวอุยกูร์มีความยากการฟ้องร้องดำเนินคดีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง โดยภาคประชาสังคมหรือทนายความสิทธิ์ก็มีความยากนะคะดังนั้นเราต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะเพื่อจะให้คดีนี้เป็นคดียุทธศาสตร์ว่า ถ้าทำไปแล้วตอนนี้เป็นแค่ความคาดการณ์จากข้อเท็จจริงที่มีอยู่นะคะแต่ถ้าทำไปแล้วจริงๆเหมือนเมื่อ11ปีที่แล้ว ในรัฐบาลทหาร เราทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้เป็นรัฐบาลพลเรือนนะคะเราหวังว่าหน่วยงานอื่นๆรวมทั้งศาลผู้พิพากษาตุลาการ จะต้องให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสของการปฏิบัติการซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิในชีวิตของผู้คนต้อง 48 คนตามข่าวนะคะและยังมีผู้ลี้ภัยผู้ถูกกัก อยู่อีกเยอะมากมายและเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นดังนั้นถ้าเราคุ้มครองเขาไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราก็อาจจะถูกกระทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อย่างน้อยคือเดี๋ยวกลไกของการยื่นไต่สวนฉุกเฉินกรณีนี้ที่ทางภาคประชาสังคมจะยื่นโดยใช้
ค่ะ
กฎหมายของพรบป้องกันปราบปรามการทรมานและบังคับสูญหายซึ่งมันก็มี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้อกฎหมายที่อาจจะเข้าข่ายลักษณะนี้อยู่นะคะที่จะยื่นต่อไต่สวนฉุกเฉินนายกรัฐมนตรีแต่แน่นอนว่า
ค่ะ แล้ว
ก่อนหน้านี้เรามีการพยายามร้องขอว่าไม่ให้ส่งกลับแต่ถ้าเกิดการส่งกลับไปจริงนะคะเกิดการกระทำขึ้นแล้วจริงนะคะเขา
ก็เกิดความผิดแล้วจริง
นั้นก็แสดงว่ามีการความผิดเกิดขึ้น
ก็คิดว่ามีมาตราค่ะมีมาตราที่เกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชาชัดเจนนะคะถ้ารู้นะคะหรือถ้ารู้แล้วไม่ห้ามปรามรู้แล้วไม่ดำเนินการใดๆที่เป็นการยุติซึ่งการรับรู้เนี่ยมีตั้งแต่สมัยที่
อืม
2-3 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
มีการตรวจสอบกันโดยตลอดพิสูจน์ไม่ยากอะค่ะว่าผู้บังคับบัญชารับรู้
อืม อืม
แต่การที่จะอ้างว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ระดับล่างลงไป แล้วไม่รู้อันนี้น่าจะปฏิเสธได้ยากนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องการให้สังคมกดดันความรับผิดของผู้บังคับบัญชาระดับสูงโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของฝ่ายการเมืองแต่เจ้าหน้าที่จริงๆปฏิเสธได้นะคะอันนี้ก็จะขอเรียกร้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเช่นคนละขับหรือคนที่ขับรถหรือเจ้าหน้าที่ตม.ที่ดูแลเข้ามา11
อืม อืม อืม
ปีมันไม่มีความผูกพันทางด้านมนุษยธรรมต่อกันเลย จริงๆคุณสามารถปฏิเสธการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิ์แบบนี้ได้ ผมไม่ขับรถ
อืม
ผมไม่ขนพวกเขาขึ้นไปผมอยู่เขามา11 ปี
อืม
มนุษยธรรมที่มีต่อกันไม่มีเลยหรือแล้วคำสั่งของใครหรือที่จะทำให้คุณ มีส่วนร่วมในการที่อาจจะเรียกได้ว่าส่งเขาไปตายส่งเขาไปเสี่ยงต่อการทรมานนะคะ
อืมโทษมันสูงไหมคะพี่หน่อยคะ
จำไม่ได้แต่ว่ามันต้อง ดูก่อนว่าตายไหมบาดเจ็บสาหัสไหมแล้วก็ถูกส่งกลับไปเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เราสามารถสืบค้นในเรื่องของผลของการกระทำรุนแรงแค่ไหนซึ่งผู้บังคับบัญชาก็จะต้องรับโทษกึ่งหนึ่งนะคะ
อืม อืม อืม
ก็หวังว่าจะเป็นเพียงแค่ผู้ชายขอโทษด้วยถ้ามีผู้หญิงมีเด็กอะไรเงี้ยโทษมันก็จะหนักขึ้นนะคะ
ค่ะก็เป็นว่าวันนี้ 13 นาฬิกานะคะที่ศาลอาญารัชดานะคะทาง
ได้ค่ะ
ภาคประชาสังคมนะคะจะไปยื่นขอไต่สวนฉุกเฉินกรณีนี้ต่อนายกรัฐมนตรีที่ศาลอาญารัชดาเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวกันอีกครั้งช่วงบ่ายโมงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ